สวัสดีค่ะ สาระน่ารู้กับหมอนิด วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ 5 ประโยชน์เด่นและดีจากชาใบหม่อนค่ะ หลายๆคนคงรู้จักลูกหม่อน หรือมันเบอรี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ที่สามารถทานสด หรือทำเป็นเมนูของหวานประเภทแยมได้ แต่หลายๆคนคงยังไม่ทราบว่า ใบหม่อนสามารถนำมาทำเป็นเครื่องดื่มชาใบหม่อน ที่มีรสชาติเยี่ยมและดีต่อสุขภาพ ใบหม่อนสามารถนำมาผสมเป็นชาดื่มแล้วดีอย่างไร 1. บำรุงร่างกาย ใบหม่อนอุดมไปด้วยสารอาหารประเภท แคลเซียม โพแทสเซียม เหล็ก โซเดียม แมกนีเซียม สังกะสี วิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน C แร่ธาตุสูง กรดอะมิโน ที่เป็นสารที่จำเป็นต่อร่างกายมากถึง 18 ชนิด การดื่มชาใบหม่อนจะช่วยบำรุงร่างกาย ชาใบหม่อนเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพจริงๆค่ะ 2. ลดน้ำตาลในเลือด ใบหม่อนมีสารชนิดหนึ่งที่มีโครงสร้างคล้ายน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ซึ่งมีอยู่หลากหลายชนิด โดยสารนี้เป็นสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ช่วยลดน้ำตาลในเลือด และสารนี้จะมีหน้าที่ยับยั้งเอนไซม์ที่คอยทำหน้าที่ย่อยน้ำตาลโมเลกุลคู่ให้เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว นั่นจึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงนั่นเอง 3. ลดระดับคอเลสเตอรอล ผลการศึกษาที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Biomed Research International ปี 2013 ระบุว่าอาสาสมัครที่ทานผงใบหม่อน ในปริมาณ 280 กรัมต่อวัน วันละ 3 เวลา ติดต่อเป็นระยะเวลา 3 เดือน ส่งผลให้ระดับไตรกลีเซอไรด์และระดับไขมัน LDL ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการทานอาหารของแต่ละคนด้วย 4. ลดความดันโลหิต สารกาบาที่มีอยู่ในใบหม่อนมีปริมาณสูงถึง 230 มิลลิกรัม ต่อใบหม่อน 100 กรัม สารกาบามีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิตสูง 5. ลดอาการอักเสบของเซลล์เนื้อเยื่อ ใบหม่อนอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอยู่หลากหลายชนิด ดังนั้นจึงช่วยลดอาการอักเสบในร่างกายได้ เพราะสารต้านอนุมูลอิสระมีส่วนช่วยลดอาการอักเสบของเซลล์เนื้อเยื่อ และลดริ้วรอยที่เกิดขึ้นบนผิวหนังได้เป็นอย่างดี จากการศึกษาใน PubMed Health ได้ระบุว่าสารต้านอนุมูลอิสระในใบหม่อนนั้น มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งได้เช่นกัน หลังจากที่ได้ทราบ 5 ประโยชน์ดีๆ จากใบหม่อนกันแล้ว เราคงต้องรีบหาชาที่มีส่วนผสมของใบหม่อนมาจิบกันบ่อยๆ เพื่อสุขภาพที่ดีของร่างกายเราค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากคลินิกการแพทย์แผนไทยบุญและหมอนิจ พร้อมแนะนำวิธีดูแลสุขภาพ โทร 02 355 6142 ถ้าท่านมีข้อเสนอแนะหรือมีข้อคิดเห็นฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมนำข้อมูลดีๆมาแบ่งปัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ